เอ่อขออนุญาตครับได้ไหมครับ
แป๊บนึงให้ให้เจ้าที่ตรวจค้นแป๊บนึงเดี๋ยวผมอ่านหมายก่อน
มันมอง ครับพี่ครับโอเคครับ อ่าเสร็จแล้วขออนุญาตถาม
โอเคเดี๋ยวผมให้โทรนะครับ นี่นะผมร้อยตำรวจเอกชันวิทย์ศรียามกุลนะครับรองสารวัตรกองกำกับการสวัสดิภาพเด็กและสตรีนะ
ครับผมครับ
ผมได้รับมอบหมายจากพันตำรวจโทจักรีนารีผลนะครับ
ครับผม
ซึ่งเป็นเจ้าพนักงานผู้มีชื่อในหมายค้นอันนี้หมายค้นของศาลอาญาพระโขนงนะครับ
ครับครับ
ลงวันที่ห้าสิงหาคมสองห้าหกแปดนะ
ครับ
ให้ค้นบ้านเลขที่ ครับ ถนนพัฒนาการแขวงสวนหลวงเขตสวนหลวงคือบ้านหลังนี้นะ
ครับครับ
บ้านหลังนี้นะเราเป็นเจ้าของเจ้าของบ้านใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเช่า
ใครเป็นเจ้าของบ้านเราเช่า
เช่าเช่าครับ
อ่าผู้เช่าคือผู้ผู้ผู้ครอบครองบ้านนะครับ
ครับผมครับ
เราคือผู้ครอบครองบ้านหลังนี้
ครับผมครับ
สิ่งของที่อยู่ในบ้านหลังนี้ที่จะตรวจค้นต่อไปเนี่ยคือสิ่งของของเรานะ
ครับผมครับ ครับผม
อ่าเราผู้ครอบครองอันนี้ท่านนี้คือพันตำรวจโทจักรีนารีผล
ครับ
ชื่อตามหมายนะ
ครับผมครับ
อ่า โอเค เบื้องต้นเจ้าที่แสดงความบริสุทธิ์ใจให้ดูก่อนนะครับว่าอ่าเราพวกเราไม่ได้มีสิ่งของผิดกฎหมายอะไรมานะครับ
ครับพี่ครับ ครับผมครับ
เดี๋ยวจะนำตรวจค้น
ก็ผมผมผมก็เมื่อกี้ก็จะแค่แจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเอ่อมีอะไรอยู่ในตัวบ้างนะครับไม่ได้ไม่ได้มีความตั้งใจว่าจะจะอะไร
โอเค ดีนะครับ ดีมากครับดีมากดีมากนะก็เดี๋ยว
ครับผมนะครับครับ ครับ ก็อย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าว่าอ๋อมีมีหนึ่งในลำเพลิงนะครับมีนู่นนี่นะครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวหยิบขึ้นนะ
ครับผม
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้วเรียบร้อยแล้ว
เคลียร์แล้วนะครับ
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
มีใบปสี่นะครับอันนั้น
ขึ้นลำไว้
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ถ้าเจอถ้าถ้าถ้าเจอวุธเราขอใส่กุญแจมือครับ
คือคือมีปสี่ทุกอันนะครับ ครับผมได้ครับจะมีปสี่ทุกอันนะครับ
ใส่กุญแจมือก่อน
ครับครับใส่อะไรกันได้ครับ
ขออนุญาตใส่
พอมันเจอ
ได้ครับพี่ไม่มีปัญหาครับ
นะเนื่องจากเรามีทักษะการใช้อาวุธนะ
มันมันเจอทางมันเจอ
อะไรนะครับพี่
เนื่องจากเราทักษะการใช้อาวุธเรา
มันใช้อาวุธอ่ะเออ
ครับครับพี่
ค่อนข้างดีมาก
ผมผม
เออแล้วมัน
ขอบพระคุณ
เดี๋ยวเข้าไปในบ้านมันเจอของเจออะไรอีก
อ่าไม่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 มีปัญหาเรื่อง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 อ่า
นะพี่ขอนะขอ
ไม่ปัญหาครับพี่ครับได้ครับ
ถือถือว่าเราเจออาวุธ
ได้ได้ครับพี่พี่
เออก็เราเจออาวุธแล้วเราต้องใส่
ก็ ก็ไม่เจอผมก็ต้องบอกพี่อยู่ดีเออเนาะ
เจ็บปะพี่พกอยู่ที่ตัวเจ็บปะเจ็บปะ
อ่าไม่เจ็บครับไม่เจ็บครับไม่เจ็บ
เออพกที่ตัว
อ่าเดี๋ยวเบื้องต้น
ผมผมคือ ไม่เพราะ คือ แค่นี้ครับว่าจะเราจะอธิบาย
อ่าโอเค
นะฮะ
แล้วพาพาพานำพ้น
โอเคโอเคนี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยวฟังผม เดี๋ยวผมจะพาคุณไปค้นนะครับพวกการแจ้งทนายอะไรเนี่ยไว้ค้นหลังเดี๋ยว
ครับผมครับ
หลังเสร็จอ่า
ผมให้แจ้งอยู่แล้วตอนจับกุมเนี่ยผมให้แจ้งอันนี้ยังไม่เดี๋ยวตรวจค้นนะครับแล้วก็คุณมีอาวุธปืนก็ควบคุมตัวไว้แล้วก็เนี่ยเดี๋ยวไปค้นนะ
ครับผมครับ ครับผมอ่าโอเคครับครับ
โอเคครับ
อ่า มีใครอยู่ที่บริษัทอ่ามี
มีใครอยู่บ้างใครอยู่
อ่ามีมี
แป๊บนึงเดี๋ยวเคลียร์ก่อน เคลียร์ก่อนพี่มัดเคลียร์ก่อนพี่
ก็อยู่ครับพี่ก็อยู่ครับพี่ครับ
ไอ้ปืนถือปืน
มี
ปืนถือปืน
อยู่นะมีคนหญิงอยู่ผู้ชายผู้หญิงอยู่ผู้ชายผู้หญิงอยู่
อ่าเขามีผู้ชาย ผู้หญิงครับผู้หญิงครับผู้หญิงครับ
เจ๊เปิดเรียกเรียก
เอาลิงเข้าไหมเอาลิงเข้าไหม
อยู่อยู่ห้อง
ไปไปขึ้นไปเลยสองคนไป
อยู่อยู่ห้องข้างบน
ตามไปสองคนนี้ เออ
อ่า
ดูนี่ดูนี่ปืนดูนี่ดูนี่ดูนี่
ต้นนะครับข้างข้างบนจะมีอ่าสั้นเก้ามม
พี่ไม้เคลียร์
อยู่ซ้ายนะน้องน้องอยู่ซ้าย
ปืนขึ้นข้างบน
ห้าจุดห้ามม
มีผู้หญิง
นะครับ
ผมไม่รู้ผู้หญิง
ใจเย็น สติสติสติ
ผมผมผมตั้งอยู่เนี่ย อ่า อันนี้
มีสองไม่ต้องมาไม่ต้องรอ
พี่ต้องเข้าไปถ่ายวิดีโอข้างใน
ใช่เดี๋ยวพี่ต้องเข้าไป
พี่
พี่พี่ได้ขึ้นไป
ถอย
เนี่ย
มีคนขึ้นแล้วครับลง
มีรถเราขึ้นไป
มีคนขึ้นแล้วครับ
มี
มีคนขึ้นไปแล้วมีทีมของเราสองขึ้นไปแล้วครับ
ขึ้นแล้วยอดจิตจิตใจยอดจิตใจ เดี๋ยวนี้จะขึ้นไปบนนะ
อ่าจริงๆเมื่อผมก็ไม่มีเจตนาจะต้องของที่ก็ถามบอกที่ตรงนี้
เจ็บไหมเจ็บไหม
ไม่เจ็บครับพี่
พี่ต้องจำเป็นต้องใส่นะ
ครับเข้าใจครับพี่ครับ
เราเก่ง
ก็ผมก็ถึงเดินออกมาผมถึงออกไปเจอพี่
พกปืนตลอดเลยบ้าง
เอาเอาจริงๆตรงๆพี่คือผมดูใน YouTube อเมริกาใช่ไหม แล้วทีเนี้ยอ่ามันแค่บอกว่าโอเค อ่าถ้าคุณอยากรู้ว่า conceal carry คืออะไรอ่ะการพกซ่อนอ่ะ ก็ลองพกไปพกเองอ่ะอยู่ในบ้านอ่ะให้รู้สึกว่า
เป็นส่วนเดียวกับตัวเอง
ให้รู้สึกว่าคุณมั่นใจมั่นใจมันจริงหรือเปล่าถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจคุณก็อย่า ผมก็เออมันก็เป็นอะไรที่เราฝึกอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้แปลว่าจะพกออกไปข้างนอก
ไม่แต่เมื่อกี้คุณพกออกไปนอกบ้านแล้ว
ผมไม่รู้ที่ไหนครับ
ชีวิตมีคนนะมันเป็นการใช้ชีวิตของหลักการการใช้ชีวิตของคน
ต้อง
ครับ
เข้าเข้าใจกันได้ที่ไม่มีอะไร
มีใครอยู่
ไอ้ล็อกเปล่าล็อกเปล่า
มีคนขับรถอยู่ใช่ไหม
คนนัดเรียกคนขับรถออกมา
เดี๋ยวเขาตกใจเลย
ผมจะเรียกอะไร
กดจริงเรียก
อาจารย์ก็
นั้นนั้นมานี่ กล้อง อ่าเนื่องจากเมื่อกี้เจ้าหน้าที่ตำรวจได้ไปตรวจค้นบ้านเลขที่ เรายินยอมให้เข้าตรวจค้น
ยินยอมครับยินยอมครับ
ยินยอมนะ โอเคยินยอมนะ
ใจใจ
อ่าโอเค
อ่าให้อ่า
มีคนหนึ่งครับมีคนหนึ่ง อยู่กี่คน
ผมให้ลูกน้องผมผมผมก็ไม่ได้แบบ ผมก็ไม่ได้แต่ไม่เป็นไรพี่ก็มีก็ก็ก็ นั่นแหละ มานั่งช่วยผมทำ ยกมือทำอะไร
เราเข้าใจอยู่นะมันยุทธวิธี
หมายถึง
หมายถึงว่าให้เคลียร์ตามยุทธวิธี
อ๋อเขาอะผมไม่เข้าใจ
ฝีมือขนาดนั้นเข้าใจอยู่แล้วแหละ
ผมผมผมเข้าใจคนอื่นผมไม่รู้
สุดยอดดี
ขอบคุณนะพี่
นี่ฟ้าต่อ เสร็จยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไม่เดี๋ยวก่อนให้อารินเขาเคลียร์ก่อน
ลงบนบ้านอยู่กี่คน
หายเรื่องมาอยู่คนหาเออนั่งสบายนั่งสบาย
โอเคพี่ผม
เคลียร์เคลียร์
ไอ้ปืนรถปืนรถปืนรถปืน รถปืน มามาก่อนมาก่อนมาก่อนปืนมาก่อน ปืนมาก่อนมาก่อนตามมา cover ข้างบนไว้ cover ข้างบนไว้ดูในห้องไปไปไป กองกองนี้ดูข้างบนกองนี้ดูข้างบนไอ้ปืนมาเข้ามาในห้องกับพี่ อ่ะคุณเคลียร์ ข้างนอกมีป่ะ พี่ล้างมาผมพี่มาผม
ไป
ชี้ไว้พี่ชี้ไว้ชี้ไว้ ทีละห้องนะ เดี๋ยวผมเข้าห้องนี้กับพี่ละ มิกไปห้องนี้ปืนเข้าห้องนี้ได้มามา ได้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  อันนี้เคลียร์ก่อน
เดี๋ยวข้างในก่อนนะ
เคลียร์ข้างในก่อนเอาเข้าไปไอ้ปืนลงครับ ตำรวจตำรวจหมอบลงหมอบลง หมอบลงหมอบลงตำรวจ
ห้องน้ำเคลียร์
มือมามือมือ
มือยื่นมือออกมา สองข้าง
น้องเดินออกมาน้องเดินออกมาเดินออกมาลุกขึ้นลุกขึ้นมือมือโอเค
มือโชว์โชว์โชว์มือนั่งลงนั่งลงนี้
นั่งลงก่อนพี่เคลียร์ก่อนมีใครอยู่ในห้องอีกแล้ว
ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำไปเลยปืนเข้าไปเคลียร์เดี๋ยวพี่เฝ้าไว้ น้องอยู่คนเดียวอ่ะครับอยู่กันเขาใช่ไหม เหรอ รู้จักกันเป็นอะไรกัน เมา โอเค
ห้องนู้นเคลียร์นะ
ข้างบนเคลียร์ครับข้างบนเคลียร์
สองสามเคลียร์ครับ
เคลียร์หมดแล้วครับเคลียร์หมดแล้วเคลียร์หมดแล้วเรียบร้อย อ่ะน้องผู้หญิงพี่ขอบัตรประชาชนหน่อย
ถ่ายรูปถ่ายรูปเลยถ่ายรูป
เอาแล้วเข้าก่อนเข้าก่อนนั่งก่อน
มานี่ก่อนมานี่ก่อน เข้าก่อน
รอเดี๋ยวลองเข้ามาค้นเดี๋ยวลองเข้ามาค้นดู เดี๋ยวลองขึ้นมาแล้วให้มึงมาค้นพร้อมกัน ชื่ออะไรเรา ชื่อโมมาทำโบ มาทำอะไรมาทำงานหรือว่าเป็นแฟนเขาหรือไง มาเองใช่ไหมของมาคนเดียวใช่ไหม เดี๋ยวเอาบัตรประชาชนพี่เขาดูหน่อย
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง